เพลงของแอดมินสองเพลง นะคะ
วันก็รักใช่ไหมวันนี้รักเธอรักเดียวใจเดียวใช่ไหมออกคนละเพลงอ่ะ
ชายใจเดียว เพลงเนี้ยเห็นเหมือนง่ายๆอ่ะเสียงสูง
เจ็บแขนมากเลย
หัวใจให้ฉันขอให้คงมั่นอย่าให้ใครต่อ ถ้าจริงแล้วจะรอไม่ย่อท้อถึงจะรอกี่ปี ผีสวยเจ๊
จมน้ำ
รัก กันให้นานรักเพื่อหวังผ่านอย่ารักเลยพี่ดอก
เมื่อกี้ได้ยินไหม
เงิน ทองถึงไม่มี รักเดียวซื่อดีก็มีสุขใจ นะ นะพี่นะ สัญญาสิจ๊ะ ไม่มีรักใหม่ รักเดียวตลอดไป รักฉันตลอดใจ
อ๋อเพลงนี้
รักไปตลอดกาล สัญญาด้วยใจถึงมีคนให้ รถเงินและบ้าน ก็ ไม่เคยต้องการคอย มานานคือชายใจเดียว
อยากกินส้มตำว่ะ
ตีดิดติด ตี ตีตีตีติว แต่เพลงแอดมินสองเพลงนะเดี๋ยวหนูดูชื่อเพลง นะ นะพี่นะ สัญญาสิจ๊ะ ไม่มีรักใหม่ รักเดียวตลอดไป รักฉันตลอดใจ รักไปตลอดกาล สัญญาด้วยใจถึงมีคนให้ รถเงินและบ้าน ก็ ไม่เคยต้องการคอย มานานคือช ยใจเดียว ตีติวเดี๋ยวหนูอะไรจะเกิดก่อนดีกว่าแล้วพี่โน่ปิดท้าย30ยังแจ๋ว
โอเค
นะอันนี้คือเพลงสองเพลงสุดท้ายของแอดมินขอมานะคะ ก็คือของหนูเพลงนี้นะ
อืม
นี่นะจ๊ะ
เว้ยไอ้สัตว์
อันนะ มาแล้วค่ะเอาพี่โน่เอาดนตรีขึ้นนะครับ ตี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 ติว ตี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 
เดี๋ยวไลฟ์ในนี่เลย ไม่ต้องไลฟ์ในกลุ่มเลยไลฟ์ในเฟซบุ๊กเลย
ใช่ ติดติดดิดติดดิดติดติว ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นนะเพื่อนฉันใช่ใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่มันไม่ใช่ เรา เสียงแห่แตรวงแท่งมงกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจเต้นเอ้ยช่างมันเถิด
จอ เก็บเสื้อผ้า
อะไร จะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉา ใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา พี่โน่จะหลับแล้วทุกคนพี่โน่ไม่เต้นนะ พี่โน่ซึม พี่โน่อย่าซึมดิอย่าซึมดิ ซึมทำไมเนี่ย ดีเลย เอาเพลงเขาไว้เพลงสุดท้ายโอ้ยพี่โน่แบตกำลังจะหมดแล้ว ดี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 ดิ ไม่ต้อง ลงแทงมองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเร็วมองไม่ได้ เจ้าบ่าวขอถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
เปิดเปิดเปิด
ฉันไม่ได้ช้าใครแค่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา
วันนี้ก็เปิดแต่ว่าเสียงมันอู้นะ พี่ฝันมาช้า
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละมังร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้ช้าใครแค่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
ไม่ต้องเขียน
ฉันไม่ได้อิจฉาใครแค่แปลกใจที่น้ำไหล ออกตา
จบไปแล้วนะครับเพลงไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกระมัง ใช่ไหม
เพลงอะไรจะเกิดให้มันเกิดครับ
เอาเหรอ หนูเลือกให้พี่เลย
ต่อไปพี่โน่ 30ยังแจ๋ว ของใครอ่ะ ยอดรักเหรอ
ก็ยอดรักนั่นแหละมาเลย
มาฟังกันเพลงสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
ใช่ไหม คิดทำไม
หนูไม่ได้คิด ก่อนจะล่ำลากันไปเพลงนี้นะคะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะทุกคน
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบโยมมันเร่งดนตรีได้ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังห วานเสียด้วย ตาป่วยยังมองตาแป๋ว โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว
เอา40เลย
แจ๋วเสียจนหน้าจีบ ใช่เปล่าโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันนะน้องเอ๋ยมามันเอาที่ตอน80ไปเลยแล้วกัน โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวยจริงๆแล้วสมัยนี้คน60 70ก็ยังแบบโอ้ย วัยรุ่นก็มี
ใช่ใช่ ทำไปทำมา30ยังแจ๋วเนี่ยหนูจะ30แล้วพี่โน่
เหรอ
บ้า
แก่วะ
บ้าไปแล้ว
พี่20ต้น โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว40ยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้า จุ้มที่แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาที่ตอน40
ฮะ
40นาทีเหรอโอ้ยแม่แก้มสองหยิบ40ดูสิ ยังสวย เท่าไหร่พี่ฝันเท่าไหร่45ยัง
เจ๊เหรอ
เออ
48แล้วมั้ง
ใช่เหรอ
เออ
ใช่หรอกน่าจะประมาณ47
หยอก เจ๊เพิ่ง31อุ้ยเข้าพี่โน่ไปแล้ว
เหรอ เปิดพี่ประมาณพี่22
พี่โน่เท่าไหร่ โอเคเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน
อ๋อ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะที่ได้มาพูดคุยกับเราแล้วก็มาฟังเพลงกันนะคะวันนี้ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยให้กับหนูสองคนด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับก็ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาว่างว่างตรงกันเราก็จะมาไลฟ์ให้กับทุกๆคนได้
ใช่
หายคิดถึงพวกเราอีกนะครับ
ใช่เพราะว่า หลังจากนี้ ก็น่าจะเจอกันอีกสัก
พักหนึ่งเพราะว่า
หลายวันเลยนะคะ
เพราะว่า
อาทิตย์สองอาทิตย์อะ
ใช่ครับผม
ถึงจะได้เจอกันนะคะก็คิดถึงหนูสองคนกันด้วยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
กำลังใจขอบคุณรางวัลทุกๆบาทเลยแล้วก็ขอบคุณที่มานั่งฟังเพลงของหนูสองคนในวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณที่ขอเพลงกันมาด้วยแล้วก็ขอบคุณ
ใช่ครับ
รางวัลทุกๆบาททุกสตางค์เลยที่ให้พวกเรา
ขอบคุณแอดมินด้วยนะ3คนนะคะพี่
ใช่พี่สาวทั้งสามนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หมวยพี่ตันพี่ปู
ๆใช่ค่ะ
จะลืมเสียไม่ได้ก็คือคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากรางวัลให้พวกเรา
ใช่ค่ะขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตา
ที่ให้พวกเรา
NP เสมอมาเลยนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราว่างตรงกันวันไหนก็จะแจ้งทางพี่ๆแอดมินไป
ครับผม
แล้วเราก็จะมาไลฟ์สดกันในครั้งหน้านะคะ
ใช่แล้วนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขกับ เสียงเพลงของพวกเราในวันนี้นะคะ
คิดถึงนะครับ แล้วก็รักทุกคนเสมอ แล้วก็รอวันที่เราจะได้กลับมาแสดงหน้าเวทีเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
รักทุกคนเลยนะครับ
ความขังในง่ามขาของข้า
ใช่ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อน
สาวน้อย
ลากันไปก่อนนะคะทุกคนรักนะคะ
กับเราสองคน
บ๊ายบาย
ขังในง่าม ท้องน้อยของข้า